สวัสดีครับ วันนี้มีหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะ ดอยแม่ปัง ปู่แหวนนี่ผิวเดิมๆเลยแห้งกลางๆเลยแห้งถุงซีลเลย เป็นเหรียญ ได้รับอนุญาตจัดสร้างพิเศษรุ่นสุดท้ายปี 2521 นะฮะ ตรงกลางเป็นตาเป็นครุฑนะ ตรงกลางเป็นครุฑด้านบนเป็นฉัตรนะฮะ ตรงนี้ไม่แน่ใจเขียนว่าชพอนะฮะ เขียนน่าจะเป็นชพอนะเป็นเหรียญแท้ดูง่ายมาก นี่ผิวหิ่งหิ่งเลยนะครับ ดูขอบตัดนิดนึง นี่ตัดอย่างเงี้ยดูง่ายเลยนะครับ ดูขอบตัดอย่างนี้ดูง่ายเลย สไตล์เหรียญเก่าก็จะเป็นนี่ปี 21 ก็ถือว่าเก่าแล้วนะครับ ปี 2120 2120 เนี่ยถือว่าเก่าเลยนะ ถ้าเป็นในยุคนี้ก็ 45 46 ปีแล้วเกือบ 50 ปีนะเหรียญพวกเนี้ย นี่ นะฮะ ก็ลองดูกัน ใครชอบก็แคปไปเหรียญนี้เหรียญแท้นะ ดูแท้ดูง่าย ดูง่ายดูง่าย เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญแท้ดูง่ายนะ สบายตาดูขอบตัดเหรียญเหลินดูง่าย นะฮะ มีรูปภาพก็กด ลิงก์ด้านล่างนะ มีรูปภาพเต็มๆก็สามารถขยายดูหรือจะดูจากตรงนี้ก็ได้ นี่ ค่อยๆดูไป อ่ะ ซูมให้อีก ซูมให้อีก ซูมเข้าไปอีก ซูมเข้าไปอีก นี่ โอเคไหม นี่ แคปขอบข้างไปดูก็ได้ นะฮะ แวบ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  เห็นไหมเอ่ย ผิวสวยเดิมๆเลย พี่ๆท่านไหนชอบก็ อยู่ใต้ลิงก์นะ อยู่ใต้ลิงก์ ส่งทุกวันนะฮะ ยกเว้นวันเสาร์ เอ้ย วันอาทิตย์ วันเสาร์ส่งครึ่งวันนะจ๊ะ เสาร์ส่งครึ่งวันนะจ๊ะ บอกก่อน ยกเว้นวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ไม่ส่ง แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่ส่งนะ ไปรษณีย์ปิด เหรียญสวยเลยแหละ เหรียญนี้เนาะ เดิมๆ ผิวหิ่งๆเลย นี่เหรียญลุ้งมันต้องอย่างนี้นะ ไม่ใช่ลุ้งอมม่วง นี่มันไม่อมม่วงนะ มันจะออกอย่างนี้เนี่ย มันจะออกนวะนวะ ถ้าเกิดเหรียญ เหรียญเดิมๆนะไม่ใช่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ ที่ล้างแบบเป็นม่วงแบบโอ้โหม่วงแป๊ดเลย อย่างนั้นนะพระล้างนะฮะอันนี้เดิมๆ ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะแล้วก็ กดซับไปด้วยให้ถึง 2,000 อยากถึง 2,000 แล้วไวๆ จะถึง 2,000 นะฮะแล้วก็จะได้ ใครกดซับกดไลค์ก็จะท่านก็จะได้เห็นคลิปใหม่เรื่อยๆนะใครมีเหรียญนี้ เหมือนอย่างนี้ก็แปลว่าของท่านแท้ทุกเหรียญมีเก๊หมดนะไม่ว่าหลวงพ่ออะไรก็ หลวงพ่ออะไรมีเก๊มีเสริมมีอะไรหมดนะฮะโอเควันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ